ท่านผู้ชมครับในวันมาฆบูชาผมก็เชื่อว่าหลายๆวัดเองก็จัดวันมาฆบูชาทั่วประเทศครับแต่วันที่ 24 ที่ผ่านมาครับทีมงานข่าวชัดประเด็นจริงได้ไปจัดงานเสวนานะฮะ วันมาฆบูชาโดยสมัชชาสงฆ์ไทย สังฆมณฑลนะครับแห่งประเทศไทยนะครับจัดงานครบรอบ 1 ปีในวันมาฆบูชาในวันที่ 24 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับ ก็สืบสานโครงการบ้านระวัด ข้าราชการเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์นะครับเขาเรียกว่าบ้านวัดนะฮะหรือว่าบวนั่นเองครับโครงการบ้าน วัดข้าราชการเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ครับภายชื่อโครงการนี้ครับณกระทรวงสาธารณสุขกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์อาคาร100 ปีกระทรวงสาธารณสุขครับโดยนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วนะฮะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยได้มีการเอื้อเฟื้อสถานที่ให้กลุ่มคณะสงฆ์ไทยเนี่ยมีการจัดงานเสวนาก็โดยมีในส่วนของประชาชนทั่วๆไปที่ได้สนใจในเรื่องนี้ก็เข้าไปร่วมรับชมในการเสวนาซึ่งก็มีการพูดถึงเรื่องนะฮะสุขภาพนะฮะรวมไปถึงเรื่องการท่องเที่ยวนะฮะประวัติศาสตร์เขาคลังนอกเขาคลังในซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของประเทศไทยในจังหวัดลพบุรีนะฮะรวมไปถึงการ รักษาสุขภาพในเรื่องของการสุขภาพโดยมีคุณหมอมาเป็นวิทยากรแล้วก็มาเสวนาก็คือพูดง่ายว่าในเรื่องการเสวนาในครั้งนี้เองเนี่ยก็ครบเครื่องทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวัดนะฮะเรื่องข้าราชการเรื่องเพื่อชาติศาสนานั่นเองครับเดี๋ยวลองไปติดตามชมบรรยากาศในการเสวนาในครั้งนี้ครับผม
จากวันนี้เป็นวันมาฆบูชานะครับ ก็จะขอโอกาสให้พระเดชพระคุณพระสุธีวีรบัณฑิต ท่านได้ทำการ จุดธูปเทียนบูชาพระ และก็ขออนุญาต กับพระรัตนานิมนต์พระเดชพระคุณ ได้ ยืนเป็นประธานตรงหน้าพระประธานหมู่โต๊ะหมู่บูชานะครับโดยการที่กับผมพระครูเบติกาวิจิตรยานโสภโนนะครับผู้ช่วยเจ้าวาดวัดปรินายกวรวิหารกรุงเทพในฐานะประธานสมัชชาสงฆ์ไทยแห่งสังฆมณฑล ก็จะได้กราบพระรัตนานิมนต์เชิญพระสุธีวีรบัณฑิต รองศาสตราจารย์ด็อกเตอร์นะครับที่เป็นประธาน ที่ปรึกษา สมัชชาสงฆ์ไทยนะครับ ได้ ถือโอกาสในช่วงที่เรามาในวันสำคัญนี้ ได้กล่าวคำถวายดอกไม้ธูปเทียนวันมาฆบูชาซึ่งเหมือนกับว่าบรรยากาศเรา เวียนเทียนตอนเย็นนะครับก็จะได้กล่าวคำถวายดอกไม้ธูปเทียนวันมาฆบูชาและ กล่าวคำแปลด้วย ยกให้เป็นการดำเนินรายการของ ท่านอาจารย์สมพรณ บัดนี้เจริญพร
นมัสการ พระคุณเจ้า ท่านวิทยากร ท่านผู้เข้าร่วมประชุม และท่านผู้มีเกียรติ ที่เคารพรักทั้งหลาย บัดนี้ เราจะได้นำเสนอ มาฆปุณณมี ซึ่ง สมัชชาคณะสงฆ์ไทย ได้จัดตั้งมาครบรอบ1 ปีในวันนี้ สมัชชาคณะสงฆ์ไทยได้รวบรวม พระภิกษุ และรวบรวมบรรดาญาติโยมทั้งหลาย
เป็นปัญหาที่ คณะทีมงาน นะทั้งเป็นปัญหาที่จะสะท้อน และก็เป็น จุดที่จะต่อยอดต่อเสริม นะให้กับสังคม ในสมัชชาสงฆ์ไทยแห่งสังฆมณฑลไทยในครั้งนี้จะได้สะท้อน เพราะฉะนั้นในเบื้องต้นนะตรงนี้ก็ จะมาที่หมอเมย์ก่อน ในฐานะเป็นผู้ ริเริ่ม นะว่าประเด็นปัญหา แล้วก็ จุดสำคัญ นะที่จะเป็นที่พึ่ง แล้วก็สิ่งที่จะ
ได้พบกับทางท่านนายแพทย์นะอธิบดีนะ ทางท่านอธิบดีเนี่ยท่านบอกว่านะยินดีมากนะคะแล้วก็ยินดีที่จะจัดสรรบุคลากรนะที่มีวิชาความรู้ทางการแพทย์แผนไทยเนี่ยมาช่วยเหลือในการจัดหลักสูตรครั้งนี้ด้วยนะถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีนะคะและก็คิดว่านะคะ วัตถุประสงค์นะในการที่เราเปิดหลักสูตรเนี่ย เรื่องอะไรบ้างนะเมื่อนะนอกจากที่เรากล่าวมาข้างต้นแล้วเนี่ยนะคะ วัตถุประสงค์หลักเนี่ยเราต้องการให้ประชาชนเนี่ยกลับเข้ามาที่วัดนะต้องบอกอย่างนั้นเลยกลับเข้ามาที่วัดเหมือนเช่นในอดีตนะในอดีตเนี่ยตั้งแต่ที่เราเกิดนะเกิดเลยนะ พอเกิดเนี่ยเอาลูกน้อยไปตัดไปโกนผมไฟใช่ไหมคะเราก็ต้องไปให้หลวงพ่อโกนผมไฟนะคะ
ได้รับเรียนรู้ว่าเราจะต้อง ยึดแนวทางพระศาสนา แนวธรรมะในนามวิถีธรรมนะครับนวิถีพุทธนะครับวิถีพุทธการจัดการเชิงพุทธศาสนาให้เชื่อมโยงกับมิติของวิถีชีวิตประจำวัน ในการดูแลเยียวยาสังคมในการดูแล สังคมที่ป่วย สังคมที่เสื่อมลงไป ถ้าหากว่าขาดธรรมะ ปัจจุบันเห็นลูกหลานไม่มี
มีพุทธนะคะพุทธนะคะนี่แน่นอนอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยที่จารึกแสวงบุญแห่งนี้ทำไม จังหวัดเพชรบูรณ์เนี่ยไม่ได้ติดทะเล ไม่ได้ติดแนวใดจึงเกิดการจารึกแสวงบุญได้นั่นหมายถึงที่นี่คือที่ศูนย์รวมของมณฑลจักรวาลของความเชื่อถือของทุกศาสนาที่เกี่ยวข้อง เพราะฉะนั้นดิฉันจึงได้เนื่องจากดิฉันจบศิลปากรนะคะตอนปริญญาตรีนะคะโทเอกดิฉันจบเรื่องสื่อสารการเมืองนะคะต้องเลยบอกว่าดิฉันได้เข้าไปคุยกับอาจารย์ที่มหาลัยศิลปากรและก็ที่เพาะช่างที่ดิฉันเรียนมานะคะวิทยาลัยเพาะช่างเราคุยกันแล้วก็ดิฉันนำเสนอกระทั่งทางคณะผู้ใหญ่นะคะไม่ว่าจะเป็นกระทรวงมหาดไทยเองก็ดีแล้วก็ตัวของกระทรวงทรัพยากรนะคะ ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมซึ่งเป็นที่เป็นเจ้าภาพในการขอมรดกโลกในครั้งนี้นะคะจึงร่วมมือกันในการที่จะฟื้นฟูช่างสกุลช่างศรีเทพขึ้นมาเพื่อให้ DNA ของสกุลช่างศรีเทพที่ได้หนึ่งในเงื่อนไขมรดกโลกเนี่ยได้เกิดการพัฒนาแล้วสร้างเมืองของเขาขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะซึ่งอันนี้เป็นเรื่องน่าภูมิใจอันที่สองที่ฉันบอกเลยเนี่ยนะคะเราจะทำให้มรดกโลกศรีเทพ
คนทุกกลุ่มนะครับประมาณ 20 กลุ่มที่ได้กำหนดไว้ในระเบียบนะครับของคณะกรรมการการเลือกตั้งจะเป็นกลุ่มคนที่สามารถเข้าสู่นะครับบทบาทการเป็นสมาชิกวุฒิสภาได้ครับโดยจะเป็นการเลือกในกลุ่มวิชาชีพผมยกตัวอย่างเช่นนะครับถ้าผมเป็นแพทย์นะครับผมเข้ามาในสายของแพทย์ ผมก็จะเลือกกันเองครับถ้าสมมติมีคนสมัครแพทย์ในอำเภอกอไก่50ท่าน50ท่านนี้ก็จะเลือกกันเองครับเพื่อให้ได้ตัวแทนไปเป็นตัวแทนของแพทย์ในระดับอำเภอ และตัวแทนแพทย์ระดับอำเภอก็ จะไปเลือกเป็นตัวแทนแพทย์ระดับจังหวัด และตัวแทนแพทย์ระดับจังหวัดก็จะไปเลือกกันเองนะครับ ในทุกๆจังหวัดเลยที่เป็นตัวแทนแพทย์แต่ละจังหวัดก็จะมาเลือกกันเองเพื่อให้ได้ตัวแทนแพทย์ของประเทศก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ตามกลุ่มวิชาชีพต่างๆครับ ซึ่งกระบวนการนี้เป็นความเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญเลยนะครับเพราะว่า เราแต่ละกลุ่มวิชาชีพจะมีผู้แทนของเรานะครับที่เข้าไปเป็นเสียงเป็นสะท้อนความเห็น ในวุฒิสภาซึ่งวุฒิสภานี้มีอำนาจในการทั้งกำหนดกฎหมายนะครับกลั่นกรองกฎหมายต่างๆทั้งมีอำนาจในการพิจารณาแต่งตั้งผู้ที่จะไปดำรงตำแหน่งในองค์การอิสระต่างๆทั้งมีอำนาจนะครับในการกำกับดูแลฝ่ายบริหารครับผ่านการอภิปรายไม่ไว้วางใจ และในคณะกรรมาธิการชุดต่างๆของรัฐสภาด้วยดังนั้นเนี่ยนะครับครั้งนี้นะครับทางสถาบันเนี่ยมองว่าเป็นโอกาสที่คนธรรมดาสามัญนะครับไม่ต้องมีฐานเสียงของ พรรคการเมืองนะครับก็สามารถจะมีโอกาสเข้าไปทำบทบาทที่ผมกล่าวไปแล้วเนี่ยเพื่อประโยชน์กับส่วนรวมได้นะครับเพื่อจะเป็นเสียงสะท้อนมุมมองใน วิชาชีพสาขาต่างๆรวมทั้งกลุ่ม ต่างๆด้วยนะครับเข้าไปได้ช่วยกันในการช่วยทั้งกำกับดูแลฝ่ายบริหาร ช่วยทั้งการดูแลเรื่องกฎหมายอะไรต่างๆเหล่านี้ ทางสถาบันก็เลยคิดว่าโอกาสนี้อยากจะได้ให้ความเข้าใจกับประชาชนนะครับทุกกลุ่มเลย เพราะว่าผมคุยกับหลายคน คนจำนวนมากนะครับ ยังนึกว่าสวครั้งนี้จะต้องเลือกตั้งเหมือนครั้งที่ผ่านๆมานะครับ ยังนึกว่าจะต้องเป็นเลือกตั้งเหมือนสส แบบนี้ ซึ่ง ครั้งนี้เปลี่ยนไปแล้วครับ คิดว่าจะเป็นจุดเปลี่ยนทั้งสำคัญเลยนะครับของประเทศไทยที่เราจะได้คนที่จะเข้าไปช่วยอย่างเป็นโอกาสนะครับ ที่คนดีคนมีคุณภาพจะสามารถเข้าไปได้ครับ โดยไม่ต้องพึ่งพิงอิงแอบใดๆกับทางการเมืองเลยครับ ก็เลยคิดว่าเราจะจัดนะครับการอบรมทำความเข้าใจนะครับ เกี่ยวกับการสมัครสวครับ เพื่อให้คนทุกกลุ่มเกิดความตื่นตัว เกิดความเข้าใจแล้วก็เข้ามามีส่วนร่วมนะครับ การสมัครสวครั้งนี้ก็มีคุณสมบัติเรื่องประสบการณ์ในสาขาของเราเนี่ย10 ปีนะครับ แล้วก็อายุ 40 ปีขึ้นไป นะครับ อันนี้ก็หลักๆ แต่ว่ารายละเอียดเนี่ยเราก็จะชี้แจงให้เห็นนะครับ รวมทั้งก็จะเป็นการอบรมให้มุมมองความคิดเกี่ยวกับการทำหน้าที่สวนะครับ ว่าเราจะทำหน้าที่สวอย่างดีเนี่ยควรจะต้องมีคุณลักษณะอย่างไร เพื่อผู้อบรมก็จะได้เข้าใจนะครับ แม้เขาอาจจะไม่ได้ลงสมัครครั้งนี้ เขาก็จะมีความเข้าใจนะครับว่าสวที่ดีนี่น่าจะมีลักษณะอย่างไร เขาก็จะสามารถเป็นผู้ที่คอย ติดตามการดำเนินงานการปฏิบัติงานของสวที่เข้าไปในสายอาชีพของเรา ว่าได้ทำหน้าที่บทบาทดีมากน้อยเพียงใดด้วยเช่นกันนะครับ หรือคนที่สนใจฟังแล้วจะเข้าสมัครเป็นสมาชิกนะครับวุฒิสภาครั้งนี้ก็จะเป็นโอกาสที่ดีนะครับ เราอยากจะให้มีคนเป็นร้อยเป็นพันที่เข้ามาร่วมกันเพื่อจะช่วยกันคัดสรรกลั่นกรอง คนดีมีความสามารถมีคุณธรรมเข้าไปช่วยนะครับ อันนี้ก็เลยจะเป็นสิ่งที่สถาบันเราจะจัดขึ้นนะครับ โดยที่ครั้งแรกนะครับ จังหวัดแรกเลย เราจะจัดทุกจังหวัดนะครับ จะกระจายไปทุกจังหวัดเลยครับ ทั่วประเทศตลอดเดือนมีนาคมนี้ครับ จังหวัดแรกที่เราจะจัดก็คือกรุงเทพมหานครนะครับ วันที่ 1 มีนาคมนี้ นะครับ ท่านใดสนใจสามารถจะลงทะเบียนนะครับ ได้ติดต่อที่คุณนิชการนะครับ หมายเลข 092 182 3672 นะครับ 092 182 3672 อีกหมายเลขนะครับ 061 906 2491 อีกครั้งนะครับ
1 ปี เราได้จัดให้มีกิจกรรมสัมมนา ทางวิชาการเกิดขึ้น เบื้องต้น ต้องขอ อนุโมทนาท่าน รัฐมนตรีว่าการกระทรวง สาธารณสุข นายแพทย์ชลน่านศรีแก้ว ที่ท่านได้ เอื้อและก็ให้ และก็อุปถัมภ์ เรื่องของการจะเอาแพทย์แผนไทย ขึ้นไปสู่หลักสูตรของการจัดการเรียนการสอน ในมหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย และก็ขออนุโมทนากับท่าน อธิบดีกรม วิทยาศาสตร์การแพทย์ นายแพทย์ยงยุทธธรรมวุฒิ นายแพทย์ยงยุทธธรรมวุฒิที่ท่าน ยงยศธรรมวุฒิที่ท่านได้มอบสถานที่ของการจัดการสัมมนา ของสมัชชาสงฆ์ไทยแห่งสังฆมณฑล แล้วก็ ขออนุโมทนากับคณะของ ท่านอาจารย์ดร.วราทัศน์ แก้วกองมา ที่ ได้ร่วมมาอำนวยความสะดวกและก็เป็นวิทยากรด้วย ของหมอเม ของหมอ ดร.สิริอัญญภักดิ์สิรินนท์วัชรกุลที่เป็นวิทยากร ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.พงศักดิ์พัว พรพงศ์ ประธานมูลนิธิสุริยะที่ได้มาร่วมเป็นวิทยากรของเราด้วย ขออาจารย์สมพรมุสิกะ และก็ผู้เข้าร่วม การประชุมทั้งหมด นะที่ได้มาแสดงความคิดความเห็น ทางพระสงฆ์และก็ คฤหัสถ์ ที่ร่วมกันในวันนี้ ในวันนี้เป็นวันสำคัญในทางพระพุทธศาสนา เราก็จะถือโอกาสนี้ สวดมนต์ให้พร กับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนายแพทย์ชลน่านศรีแก้ว ท่านอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ นายแพทย์ยงยศ ธรรมวุฒิ ที่ได้เอื้อสถานที่พร้อมกับท่านสาธุชนทุกท่าน ดังนั้นในวันนี้มวลอาตมาภาพทั้งหลายพร้อมปรับผู้ร่วมการประชุม ก็ขอตั้งกัลยาณจิตอธิษฐานอ้างอิงบารมีแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย คือคุณของพระพุทธพระธรรมและคุณของพระสงฆ์ ตลอดจนสิ่งที่ดีงามทั้งหลายที่เราได้บำเพ็ญให้เป็นไปแล้วนั้น ขอจงมารวมกันและบังเกิดเป็นตบะ เป็นเดชะ เป็นพลวปัจจัย อำนวยอวยชัยให้นายแพทย์ชลน่านศรีแก้ว นายแพทย์ยงยศธรรมวุฒิ พร้อมปรับผู้เข้าร่วมในการประชุมสัมมนาในวันนี้ จงมีความสุขมีความเจริญ พ้นจากทุกข์พ้นจากโศก พ้นจากโรคพ้นจากภัย พ้นจากสัพพเคราะห์เสนียดจัญไรทั้งหลายสิ้น จงอยู่เย็นเป็นสุขสมบูรณ์พูนสุข อยู่เย็นเป็นสุขมั่งมีสีสุข ประสงค์จำนงสิ่งหนึ่งประการใดที่เป็นไปโดยชอบประกอบไปด้วยธรรม สิ่งนั้นไม่เหลือวิสัยที่มนุษย์ปุถุชนคนธรรมดา อย่างเราจะพึงได้แล้วไซร้ ก็ขอให้ความปรารถนาเหล่านั้น จงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จ และจงพลันสำเร็จ โดยทั่วกัน ทุกท่าน ทุกคนเทอญ ยะถาวาริวหาปูราปาริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิชฌตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโท ปัณณรโสยะถา มณิโชติรโสยะถา
ครับท่านผู้ชมครับนี่ก็คือเป็นการจัดการเสวนาของคณะสงฆ์ไทยสังฆมณฑลแห่งประเทศไทยนะฮะก็ สำนักสงฆ์ ซึ่งก็เปิดครบรอบมา1ปีแล้วนะฮะเริ่มเปิดตั้งแต่วันที่14 กุมภาพันธ์ปีที่แล้วนะครับวันนี้ก็จัดวันครบรอบในวันมาฆบูชาก็มีการจัดการเสวนาเพื่อประโยชน์นะฮะสังคมและประเทศชาติซึ่งหลักการในการเสวนาในครั้งนี้เองก็ได้ประโยชน์มากมายครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสมัครนะสวด้วยนะฮะซึ่งก็มีการพูดถึงเรื่องของการสมัครสวบุคคลที่จะมาสมัครสวนี้เป็นอย่างไรบ้างนะฮะรวมไปถึงในเรื่องของสุขภาพ จะรักษาสุขภาพยังไงหลักการนวดหลักการใช้สมุนไพรในการรักษาสุขภาพ รวมไปถึงนะฮะสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญที่เป็นประวัติศาสตร์ของไทยอย่างเช่นเขาข้างนอกเขาข้างในนะฮะก็เรื่องราวที่เกิดขึ้นนะฮะรวมไปถึงการทนุบำรุงพุทธศาสนาการส่งเสริมพุทธศาสนาอย่างไรนะฮะเพื่อจะให้ ศาสนาของไทยเองศาสนาพุทธเนี่ยดำรงอยู่ยาวนานนั่นเองครับเป็นของเรื่องศาสนาก็พูดไปแล้วทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องมิจฉาชีพท่านผู้ชมครับ ซึ่งทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยเขาก็เตือนนะฮะสำหรับประชาชนนะฮะที่ใช้มือถือโดยเฉพาะทุกวันเนี่ยสมาร์ทโฟนหรือว่ามือถือเนี่ยเป็นปัจจัยที่6ก็ว่าได้นะฮะที่ทุกคนก็ต้องมีต้องเปลี่ยนต้องใช้แล้วเรื่องต่างๆไม่ว่าจะเป็นเงินโอนจ่ายค่าน้ำค่าไฟอะไรก็แล้วแต่มันจะอยู่ในมือถือหมดดังนั้นมือถือเนี่ยถ้าเกิดมีการแฮ็กข้อมูลเข้าไปได้เนี่ย แฮกเกอร์หรือพวก call center ต่างๆเนี่ยเขาสามารถโจรกรรมข้อมูลได้จะเห็นข่าวๆกันไปว่ามีการกดลิงก์ต่างๆเองเนี่ยแล้วเงินสูญหายไป ซึ่งทางเจ้าที่ตำรวจเองเขาก็ออกมาเตือนนะครับว่ามี5ลิงก์มิจฉาชีพห้ามกดห้ามกรอกเด็ดขาดไปดูว่ามีลิงก์อะไรอย่าง
ลิงก์ดูดเงิน หรือลิงก์ที่หลอกให้ผู้เสียหายกรอกข้อมูลส่วนบุคคล หรือลิงก์ที่ หลอกให้พี่น้องประชาชนติดตั้งแอปดูดเงิน หรือแอปควบคุมเครื่องระยะไกล อย่ากด อย่ากรอก อย่าติดตั้ง แล้วท่านจะปลอดภัยจากอาชญากรรมออนไลน์ ปัจจุบันมิจฉาชีพในโลกออนไลน์ พยายามใช้หลักจิตวิทยาในการหลอกลวงพี่น้องประชาชน ซึ่งใช้อยู่ 4 หลักจิตวิทยาก็คือ รัก โลภ เชื่อใจ ตกใจ ผ่านลิงก์ ซึ่งเป็นลิงก์อันตราย 5 ลิงก์ ที่วันนี้สำนักงานตำรวจแห่งชาติ อยากเตือนพี่น้องประชาชนถึง 5 ลิงก์อันตรายนี้ครับ 1. ลิงก์ดูดเงิน หรือลิงก์ที่หลอกให้ผู้เสียหายกรอกข้อมูลส่วนบุคคล หรือลิงก์ที่ หลอกให้พี่น้องประชาชน ติดตั้งแอปดูดเงิน หรือแอปควบคุมเครื่องระยะไกล ซึ่งเป็นเครื่องมือหลักของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ โดยมักจะอ้างหน่วยงาน เช่น กรมที่ดิน กรมสรรพากร กรมบัญชีกลาง นะครับ ในการ คืนภาษีบ้างละ คืนบำเหน็จบำนาญข้าราชการ หรือไม่ก็หลอกว่ามีแคมเปญต่างๆ แจกเงิน แจกโบนัส แจกของนะครับ เผลอกดเมื่อไหร่หมดตัวแน่ 2. ลิงก์หลอกให้กรอกข้อมูลส่วนบุคคล คือลิงก์ที่นำไปสู่เว็บไซต์ หรือแอปพลิเคชันปลอม แล้วก็หลอกให้พี่น้องประชาชนเนี่ยกรอกข้อมูลลงในลิงก์นั้น เพื่อที่จะแสวงหาประโยชน์ในรูปแบบต่างๆ 3. ลิงก์หลอกลงทุน คือลิงก์ที่นำไปสู่เว็บไซต์ในการติดตั้งแอปพลิเคชัน หรือเว็บไซต์ หลอกให้ลงทุน ซึ่งไม่มีอยู่จริง แต่สร้างได้เหมือนมาก มีกราฟ มีแดชบอร์ด มีหน้าจอขึ้น ลงทุนกับเว็บไซต์ปลอมเหล่านี้ท่านก็หมดตัวแน่เช่นกันนะครับ 4. ลิงก์เว็บพนัน ลิงก์นี้เมื่อกดไปแล้วจะพาท่านเข้าสู่เว็บไซต์การพนันออนไลน์ ซึ่ง เล่นเมื่อไหร่เสียเงิน หมดตัวอีกเช่นกัน 5. ลิงก์เงินกู้ปลอมหรือผิดกฎหมาย เมื่อกดลิงก์นี้ไปแล้วจะเข้าสู่เว็บไซต์หรือแอปพลิเคชันกู้เงินปลอม ซึ่งไม่ได้เงินจริง แต่เขาจะหลอกให้ท่านโอนเงินให้เขาก่อน หรือไม่ก็เป็น ลิงก์ กู้เงินผิดกฎหมายนะครับ เป็นแอปกู้เงินผิดกฎหมายที่ได้เงินจริง แต่ท่านจะถูกขูดรีดดอกเบี้ย เกินกว่าที่กฎหมายกำหนดนะครับ สำนักงานตำรวจแห่งชาติอยากแนะนำ3อย่างที่จะป้องกันการถูกหลอกจากการกดลิงก์นี้นะครับ ก็คือ อย่ากด อย่ากรอก อย่าติดตั้ง แล้วท่านจะปลอดภัยจากอาชญากรรมออนไลน์ อย่างไรก็แล้วแต่หากท่านตกเป็นเหยื่อนะครับ สามารถแจ้งความได้ที่ www.thaipoliceonline.go.th หรือหมายเลขโทรศัพท์ 1441 ตลอด 24 ชั่วโมง ขอบคุณครับ
หากมีประชาชนพี่น้องเนี่ยได้รับความเสียหายนะฮะจากอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสามารถที่แจ้งข้อมูลร้องเรียนมาได้ที่ศูนย์แจ้งความออนไลน์นะครับ thaipoliceline.go.th หรือว่าสายด่วน 1441 ตลอด 24 ชั่วโมงนี่ฮะคือเรื่องราวที่ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็พยายามที่จะฝากเตือนย้ำเตือนให้พี่น้องประชาชนไม่เป็นตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพไม่เป็นตกเป็นเหยื่อของแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับ ทีนี้อย่างที่บอกฮะแรงงาน ของไทยนี่ก็ขาดกระบวนการในการลักลอบเข้ามาในประเทศไทยเนี่ยมันมีหลากหลายช่องทาง ทีมงานข่าวชัดประเด็นจริงนะวันได้มีโอกาสได้ไปพูดคุยกับแรงงานชาวเมียนมาอีกหนึ่งคนครับที่เดินทาง มาทำงานในประเทศไทยโดยช่องทางที่ไม่ถูกต้องและปัจจุบันเขาก็มาขึ้นทะเบียน CI นะฮะ เพื่อให้ถูกต้องตามกฎหมายเราไปดูนะฮะว่ากระบวนการกว่าเขาจะเดินทางเข้ามาทำงานที่ประเทศไทยยากลำบากขนาดไหนและวิธีการมีอย่างไรบ้างนะครับไปดูกันในติดตามในรายการข่าวชัดประเด็นจริงครับ